ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็สวัสดียามเช้าครับผม เช่นเคย ฮ่าฮ่าวันนี้เราก็มาอีกหนึ่งงวดครับผม ไปดูปลาไหลกัน ดักหมายเดิมแล้วครับผม หมายที่ได้เนี่ย นี่ลงไปตรงนี้ ลงไปสองตัว นี่ดักใหม่ ที่ไม่เปลี่ยนใหม่ อันนี้แหละมันมืดๆ ทึบๆ มีไหม มีไหมเอ่ย เอ๊ะ แลดุนดุนมา ดุนมามีไหม เอามีครับ ทางนี้มี ใช่ไหม อ้าว อะไรวะ มันใส่ตู้จะสั้นจริงๆนะครับ อย่างที่พี่ๆคอมเมนต์นะ เนี่ยมันสั้นแค่นี้ มันดุน ใส่มันขึ้นมาดุนแล้วมันก็นั่นออกได้ มันถอยได้ไง เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ตัวหมดตัวแล้วมีแค่สองตัวแล้วไงมานี่ ไปครับต่อ ไม่เป็นไร มีต้องเจ็ดอัน มันต้องได้สักตัวสองตัวแหละ ใกล้ๆกันนะครับผม ดัก มีลูกคอก โอ้ย ลูกคอกปลาช่อนครับตรงนี้ เห็นเลย โอ้ ปลาเขา ท่านผู้ชม ไม่มี สงสัยจะไม่มีตัวซะแล้ว <laughs> หมาจะมืด หมาจะเย็นจะมืด ไม่รู้จะลงไหนเลย เรือมันสามอันก็ลงที่เดิม ที่เดิมสอง ที่เดิมสาม หมายเดิม มันเดิมสองอันครับผม <laughs> แล้วก็หมายเดิมสองอัน ไปครับดู มาต่อไป ช่องเดิมครับ ไอ้ตรงนู้นผมได้ตัวใหญ่ ตรงริมนู้น ตอนนี้ผมเปลี่ยน นี่ลงอันเดียว นี่ โอ้โห ไม่ตรงไม่แต่งเลย ไม่ดันไม่เดินเลยนะ มันต้องดันๆนะถึงจะลอยครับ จะมีตัว โอ้ย รูยังทำเลย <laughs> ผมก็ลงแต่มาเปิดๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เห็นปะ เข้าได้ออกได้ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย หามันไม่ได้เลยท่านผู้ชม ไม่หวานเหมือนนั้นเลย หวานเลย หวานมันๆ ไปครับต่อ ไปครับผม หลังที่สี่ อ๋อ ดูว่ามันจะได้สักหลังไหม สามหลังไม่ได้แล้ว ไปครับผม ได้สักตัวเถอะเด้อ อันนี้ปลากก อันนี้ เนี่ย มันจะมีบ่นอ ถอกๆ มีไหม ถอกๆ ดุนๆ โอ้โห ไม่มี ท่านผู้ชม เนี่ยมันเข้ามาแล้วครับผมเนี่ย โอ้โห รู เดี๋ยวให้ดูครับท่านผู้ชม นี่มันเข้ามาแล้วเนี่ย มันชนนะครับ ดูดิ โอ้โห เนี่ยใช่ครับ เข้าบิดมาแล้วเนี่ย ดูดิ เนี่ยมันเข้าบิดมาแล้วครับผม น่าจะใช่ เพราะไอ้นี่ถอกขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> อุตนิดไง โอ้ย เข้าเลยเนาะ เฮ้ย สี่หลังก็ไม่โดนเลย สั้นไปหน่อย จะได้ ตูดมันสั้นเนี่ยมันจะชนนะ มันเอาเข้ามาก็ชนแหละ พอชนเสร็จปุ๊บมันก็นั่นไง ไม่ขึ้นห่างไง นั่นแสดงว่ามันงัดขึ้นครับ เป็นไง ดูดิมันบานปีกออกไปนู้นเนาะ เดี๋ยวมาเข้าแล้วแหละ งัด ครับ ต่ออันนู้น โห เมื่อวานยังโดนมั้ง วันนี้ไม่โดนเลย โอ้ ไหนแล้วเนาะ ดักไว้ นี่ เอ๊บ เอ๊บ ได้ไหม โห อุ้ย เอาโถ หงายท้องเลย เฮ้ย เปียกเลยด้วย โอ้โห โอ้โห เลย โอ้ ไปครับ อีกสามอัน นี่ นู่น นู่น ต้นไม้ต้นนู้น โอ้โห มันจะไม่ได้เลยก็เกินไปเนาะ จริงๆ โอ้โห ล้มไปนู่นไง มีเปล่า มีหรือเปล่า ล้มครับผม เอาได้แล้วแหละตัวนึงอะ ฮะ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  ได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> นี่ครับผม โอ้ยนึกก็ไม่ได้ซะแล้ว เอาครับ โอ้โหหกอันได้ตัวนึงแล้ว เหนื่อยเลยเดิน <laughs> นี่ละรูนี้ ใช่ไหมใช่สิ ได้มา โอ้อันนี้ก็ล้มๆนะ มีแววไหม มีแววไหมจ๊ะ ล้มๆหรืออันนี้มันล้มเอง โอ้โห มันฟ้ำหน้าไปแล้ว แล้วฝนตกลมก็นำซัมเมอร์เซล หรือไงตกคว่ำหน้า มันหล่มฟ้ำไปอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอ้เลย โอ้โห ได้ตัวเดียวจริงๆอะ ไปเล่นไป บ้าไปแล้ว หมายก็ดีๆนะครับเนี่ย ผมเคยมาวิทย์นะเนี่ยตอนเนี้ยผมเคยมาวิทย์อยู่ ก่อนที่จะมีทางนี้นะครับ เป็นทางเล็กๆ ได้เป็นก็ สองกระบะผสมปูนนะครับปลาช่อน ล่องเหลือเล็กๆนี่แหละ ปลาจะอยู่บนกก ปลาอยู่บนขอบกกแห้งๆ เอาหัวซุกไว้บนนั้นนะครับสั่งกกอะที่จะทับกัน หมดแล้วสุดท้ายแล้วนี้ไม่เข้าก็คือจบแล้ว โอ้โห เป็นอันวันว่าดักที่ห่วยมากครับผม ได้ปะ เข้าเว้ย โอ้เข้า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  ชม โอ้โหตัวใหญ่อยู่ ใหญ่เลย <laughs> เฮ้ย โอ้ยดีนะประมาณ ข้างล่างนี่สองอันสามอัน ไม่โอด นี่ครับ ใจเลยอะ เรื่องเลยสองตัวตัวเดียวสองตัวนี้พอครับผม โอ้โหใหญ่เลย โอ้โหดูปากของเขาเลยครับท่านผู้ชม เปิดอีกแล้ว ตายเหรอ อุ้ยเหี้ยจะไม่ตายด้วย นึกว่าตายแล้วท่านผู้ชม ดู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  จะออกไปครับผู้ชมกลับบ้านได้สองตัว คงไม่ต้องประสบ คงไม่ต้องเทนะครับวันนี้ <laughs> สองตัว เอายังดียังได้ครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครด้วยนะครับ อ้าวเกือบไม่ได้แล้ว สองตัวยังดี ไม่น่าไปซ้ำใหม่เก่าเลยผม ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่แปดหลังตุ้ม ผลงานสวยอยู่